ไปหาหยังเดี๋ยวให้เบิ่งแหน่ให้ลุงเบิ่งแหน่โอ้นี่แม่นหยังนี่ ไอ้ดักแด้บ่ ผู้นี้คือได้หลายแท้ โอ้ยผู้นี้ได้หยังโอ้ยมึงบงบ่
แม่น
เอาไปจังไดกิน
ต้ม
เอาไปต้มไปคั่วบ่ น้ำย่ำใส่น้ำอันนี้มาแต่ไสนี่
น้ำมาแต่ผู้
อันเพิ่นต่อมาให้บ่
บ่แม่น ไปตักเอาเอง
เอาไปตักเอาบ่
เออ
โอ้
หาบเอาคันมีรถก็ใช้รถบ่มีรถก็หาบเอา
ไกลบ่ฮะนี่
ไกลเอ้ย
นี่นะครับเมื่อคืนนี่เขาพักอยู่นี่นะครับเฮือนพัก อาริสาชัยวงศ์นะครับนี่ตอนนี้เขาก็เตรียมตัวแล้วนะครับเตรียมตัวสิเดินทางต่อแล้ว เขาก็สิไปพุ่นละเมืองวีระบุรีนะครับต่อ นี่ครับเมื่อคืนนี้ครับพักอยู่เมืองเซโปนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเขาจะเดินทางต่อแล้ว อุปกรณ์รถจักรเขาเตรียมพร้อมแล้ว เดินทางต่อนะครับคอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเขา ว่าสิไปเมืองใดแน่ ตอนนี้เขาก็ ได้เวลา3 โมงกว่าแล้วนะครับเขาก็จะเดินทางต่อ ออกจากเมืองเซโปน คาดว่าสิไปทางพุ่นละครับ ทางเมืองวีระบุรีเมืองเส้นทางก่อน ทางไปง่ายบ่ ทางยากก็บ่ไปนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเมืองเซโปนนะครับยามมื้อเช้าสายๆนะครับ3 โมงกว่าๆ เช้าเขาก็ได้มารีวิว การขายหมูกระท้ออยู่นี่นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้เมื่ออยู่ครับยังบ่ทันได้เบิดอยู่ หมูกระท้อยังอยู่ ยังหลายตัวอยู่ แม่ค้าก็ว่าได้เมื่อนะครับแม่ค้าขายหมูกระท้อ นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองเซโปนนะครับ นอกจาก มีโอกาสได้มาพักที่เมืองเซโปนอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาด เอาก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นละว่าสิไปเมืองวีระบุรีเบิ่งเส้นทางก่อนนะครับ เส้นทาง ฝุ่นหลายเส้นทางบ่ดีก็สิบ่ไปนะครับ ก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากเมืองเซโปนนะครับ นี่เขาออกจากเซโปนมานะครับ เอาก็สิแวะไปทางวีระบุรีนะครับนี่ครับ ทางเส้นนี้ไปวีระบุรี เอาก็สิลองไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าทางยากทางฝุ่น ไปลองเบิ่ง เป็นตาลำบากหลายก็ กลับคืนนะครับ ทางเส้นนี้ มุ่งหน้าไปวีระบุรีนะครับแต่ตอนนี้เป็นทางคอนกรีตอยู่ ไปอีกจังหน่อยก็สิเบิดทางคอนกรีตแล้วครับก็จะเป็นทางฝุ่นทางลูกรังแล้วบัด คอยติดตามเส้นทางการเดินทางเขานะครับว่าสิไปเมืองวีระบุรี ไปได้บ่ ทางลำบากหลายก็บ่ไปนะครับกลับคืน นี่นะครับภาพบรรยากาศทางไปเมืองวีระบุรีนะครับ เป็นทางฝุ่นทาง ลูกรังนะครับ ตั้งใจสิไปแล้วก็ต้องไป ให้ถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเส้นทาง เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาก็ไปกันอยู่ เขาก็น่าจะไปได้นะครับ เราอยากไปเบิ่งพระธาตุนางลาวแน่แล้วก็ไปเบิ่งบ่อคำแน่ อยู่เมืองวีระมีบ่อคำนะครับ รถใหญ่มากสิก็จะฝุ่นแห้งแน่เนี่ยครับ กับภาพบรรยากาศทางไปเมืองวีระบุรีนะครับ แขวงสะหวันนะเขต ซึ่ง เมืองนี้เขายังบ่เคยไปนะครับ ก็เลยอยากไปเบิ่งนะครับ ตั้งใจสิไปแล้วก็ต้องไปถึงนะครับเอาคอยติดตามเส้นทางการเดินทางเขานะครับ ว่าสิทะลุใส่ซอดใส่พุ่นละมหาชัยพุ่นละ ออกท่าแขกพุ่นละเขาท่าแขกพุ่นละ ทางก็สิมีเป็นช่วงนะครับช่วง ลาดยางก็มี ลาดยางก็สิบ่หลายปานใดนะครับก็สิมีตามหมู่บ้าน ต่อจากนั้นก็สิเป็นฝุ่นล่ะครับ มีทางลาดยางไปก็ ทางคอนกรีตไปแล้วก็สิเป็น ทางฝุ่นล่ะ นี่ครับ เป็นกลาดเฉพาะในหมู่บ้าน ปิดหมู่บ้านแล้วก็เป็นทางลูกรังทางฝุ่นคือเก่า นี่ครับท่านผู้ชม ทางสิไปเมืองวีระบุรีนะครับ ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างทางนะครับ ภูเขา นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเป็นห้วยใหญ่นะครับ ทางก็จะมีลาดยางแน่เป็นบางช่วงนะครับ มีลูกรังแน่ลาดยางแน่สลับกันไปนะครับ ทางไปเมืองวีระบุรีนะครับแขวงสะหวันนะเขต เราสิไปกราบไหว้พระธาตุนางลาว แล้วก็สิไปเบิ่งบ่อคำนะครับ เพิ่นว่ามีบ่อคำอยู่เมืองวีระบุรี นี่ครับ บรรยากาศภูเขา ข้างๆทางไปเนี่ยครับ วิวทิวทัศน์สวยงามอีหลี นี่เป็นธรรมชาติอีหลีนะครับ ของ สปป.ลาว แต่ว่าเทิงฟ้ากะทรงสิแหล่มาครับ ฝนสิบ่ห้ำหัวผมซะบ่บัดนี้ สิว่าได้ฮอดเมืองวีระบุรีซ้ำ ฝนสิตกห้ำก่อนซะละมั้งนี่ จั่งใดก็ขออย่าฟ้าวตกเด้อ ไปฮอดเมืองวีระบุรีก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีทางลาดยาง แต่บ่แน่ใจว่าสิลาดฮอดไสนะครับ สิลาดถึงเมืองวีระบุรีหรือบ่ ผมก็ยังบ่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยมา เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่ครับ แขวงสะหวันนะเขตเนี่ยว่ามันไปเบิด เกือบเบิดทุกเมืองแล้วครับ เหลือแต่เมืองวีระบุรีนี่ล่ะ เลยคิดว่าจะไปเก็บภาพบรรยากาศเมืองวีระบุรีให้เอฟซีเฮาได้เบิ่งกัน ทางลำบากแน่ก็ยอมทนนะครับ เมืองวีระบุรีนี่ก็จะเป็นเมืองต่อเขตกับแขวงคำม่วนนะครับ วีระบุรีนี่ก็จะเป็นเขตของสะหวันนะเขต แต่ว่าต่อไปก็จะเป็นเมืองบูรพา เขตของคำม่วนนะครับ เบิ่งเด็กน้อยมาแต่ไปหาอยู่หากิน แล้วก็ถามเบิ่งเด็กน้อยก่อน พากันมาแต่ไสล่ะ ไว้บ่ต้องย้าน
มาแกงกบ
บ่ต้องย้าน เดี๋ยวสิถ่ายภาพออกไปให้คนเบิ่ง มาแต่ไส
มาแต่เอา
เอาหยัง
เอาคน
ไปหาหยัง เดี๋ยวให้เบิ่งแหน่ ให้ลุงเบิ่งแหน่ โอ้ นี่แม่นหยังนี่ ไอ้ดักแด้บ่ ผู้นี้คือได้หลายแท้ โอ้ย ผู้นี้ได้หยัง โอ้ย แมงบง แมงบงบ่
แม่น
เอาไปจั่งใดกิน
ต้ม
เอาไปต้ม ไปคั่วบ่
คั่ว
ซุมเจ้าอยู่บ้านใด
บ้าน
ใส่เพียงพี่บ่
แม่น
พากันมาแต่ห้วยติ
แม่น
นี่ครับ ภาพบรรยากาศเด็กน้อยอยู่ทาง สปป.ลาวนะครับ วิถีชีวิตของชาวชนบทอยู่ทางไอ้ สปป.ลาวเฮานะครับ นี่ครับ เด็กน้อยมื้อนี้บ่ได้โรงเรียนเนาะ
แม่น
วันเสาร์เนาะ นี่ครับ วันเสาร์เพิ่นก็สิพากันไปหาอยู่หากิน นี่ครับ ได้ย้อนนะครับ นี่ไปหาแมงบง หาดักแด้เนาะ เพิ่นเอิ้นดักแด้อยู่บ่ หรือเอิ้นหยังนี่ นี่นาง ดักแด้บ่ นี่ <laughs> มาทางใดเกาะ ภาษาอย่างภาษาผู้บ่ นี่ครับ วิถีชนบทของสปป.ลาวเฮานะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็สิรู้จักทำมาหากินนะครับบ่คืออยู่ไทยเฮาเด้ นี่ครับเอาขอบใจหลายๆเด้อหลาเด้อเอายกมือบ๊ายบายดูยกมือบ๊ายบายนี่ครับ นี่ผมได้มาพ่อนะครับเด็กน้อยเพิ่นมาแต่ไปหาอยู่หากินนะครับ ไปตามห้วยตามห้อง ได้แมงบงแมงกะดีดแล้วก็ได้ ด้วงได้ดักแด้ได้ด้วงนะครับ ขอบใจหลายๆได้หลาเด้อ นี่ครับ วิถีชีวิตของชาวชนบทในสปป.ลาวเฮาเพิ่นก็ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม แต่สมัยตะกี้เฮาเนาะครับเด็กน้อยก็ไปหาอยู่หากิน นี่ครับแทนพ่อแม่ ขอบใจหลายๆละ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาฮอดบ้านห้วยแซะนะครับ จะพากันไปชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ บ้านห้วยแซะ เป็นจังได ลองเข้าไปชมเบิ่งนะครับ เป็นหมู่บ้านเพิ่นอยู่เลาะๆตีนเขา วิวบรรยากาศสวยงาม ก็อยากเข้ามาเลาะชมเบิ่ง หมู่บ้านเพิ่นนะครับ ว่าเป็นจังได นี่คือบรรยากาศบ้านห้วยแซะนะครับ อาจจะขึ้นเมืองวีระบุรีแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะขึ้นเมืองวีระบุรีแล้ว พาไปชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ บ้านห้วยแซะ น่าจะ ส่วนบ้านแล้วครับ น่าจะไปนี่นะครับหมู่บ้านเพิ่น น่าจะไปทางนี้ โอ้ร้อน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  โอ้ย สบายดีเด้อสบายดีเด้อ อากาศเด็ดอหย่างเนาะ อันบ้านเฮานี่บ้านห้วยแซะบ่
บ้านน้ำมี
บ้านน้ำมีด้วย
บ้านน้ำมีบ่
เออ
เอาว่าบ้านห้วยแซะบ่แม่นติ
บ่แม่น
บ่แม่น
คือเห็นป้ายหันห้วยแซะซั่นดอก คนละบ้านบ่ อันนี้ขึ้นเมืองวิลาหรือยังนี่
เมืองเวลาเมืองเวลา
วีระแล้ว โอ้ยังอีกไกลบ่วีระ
ไกลเอ้ย
ไกลเติบบ่
เออ
อ๋อ บ้านเฮานี่อยู่ตีนเขาเนาะ บัดนี้น้ำใช้น้ำอันนี้มาแต่ไสนี่
น้ำมุ้ย
น้ำมาแต่ผู้
อันเพิ่นต่อมาให้บ่
บ่แม่น ไปตักเอาเอง
เอาไปตักเอาบ่
เออ
หาบเอา
คันมีรถก็ใช้รถบ่มีรถก็หาบเอา
ไกลบ่ฮะนี่
ไกลเอ้ย
ไปทางนี้บ่
เอ้ย
ยังห้วยบ่
เออ มองไปตักน้ำน่ะทั้งพุ่นบ่
เออ
โอ้ เอาแสดงว่าน้ำใส่นี่ต้องได้ไปหาบไปตักเอาอยู่พุ่น
เออ
โอ้ เป็นตะเมื่อยแท้
เมื่อก็เฮ็ดหยัง เออ คือทุกข์ยาก
มันบ่มีเนาะ
เออ
อันเจาะ
เงินคำบ่มี รถรางบ่มี
เพิ่นเจาะให้ก็บ่ได้บ่ เจาะ
โอ้ย แฮงไกลเอ้ย
เจาะบ่ได้เลย
บ่มีเงินไผสิเจาะให้
บ่มีเงินนะจ้างเขา
อ๋อ ได้ไปตักเอาห้วยติ น้ำกินได้บัดนี้แม่
อันน้ำกินน่ะ เอาแต่ห้วยอะ น้ำกิน
น้ำกินกับน้ำกันบ่ น้ำใช้กับน้ำกัน โอ้ แต่ว่าบ้านเฮาก็มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆ อยู่เด้ล่ะเนาะ ส่วนมากอาชีพเฮาเฮ็ดหยัง ปลูกมันบ่
บ่แม่น
อาชีพเฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่หยัง ปลูกข้าวบ่
ปลูกข้าว
โอ้ น่ะ ข้าวไร่ติ
ข้าวไร่
บ่ได้ปลูกมันต้นมันหยังบ่
บ่
โอ้
บ่เคยเฮ็ดเลย
บ่เคยเฮ็ดเลยมันน่ะ
เออ
เฮ็ดแต่ข้าวไร่
เฮ็ดแต่ข้าวไร่ ก็บ่อนอึดบ่อนยาก ยามนี้ก็ซื้อแล้ว
ไปว่าคือไปทางเซโปน ไปทางอันเมืองนองเนาะ ไปทางนั้นสวนมันหลาย
เออ หลายเอ้ย
ไปทางเมืองนองอ่ะ
ทางเวลาก็หลาย
เวลาก็หลายอยู่บ่
เออ
อ๋อ เวลาสิไปบูรพาก็หลายแล้วเนาะ ถ้าผมไปบูรพาก็มีสวนมันต้นหลายเด้
บ่เคยไป
อันนี้บ้านนามีเนาะ
บ้านน้ำมีพาขะเยาะอันนี้
น้ำมี
เออ
น้ำมีผักขะเยาะ นี่ครับ ภาษาเฮาที่เฮาใส่ เฮาใส่ภาษาลาวนี่บ่ ภาษาผู้ไทยหรือภาษาหยัง
ภาษาผู้ไทย
ภาษาผู้ไทยเนาะ
เออ
บ่แม่นภาษาอันบู ภาษาอิหยังกันเนาะ มันภาษาชนเผ่า ชนเผ่าหยังเนาะ บ่แม่นดอกเนาะ
จุคอยจะประชานั้นน่ะ ประชาลาวเทิง
ลาวเทิงเนาะ
ลาวเทิงก็เบิ่งหนึ่งเนี่ย ผู้ไทยเบิ่งหนึ่ง
ครับ นี่ครับ บรรยากาศวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านน้ำมีนะครับ เมืองวีระบุรี พอดีผมเดินทางมาถึงบ้านน้ำมี ก็เลยแวะเข้ามาเล่น มาเบิ่งชมหมู่บ้านเพิ่นนะครับ เห็นหมู่บ้านเพิ่นอยู่ตีนเขา นี่ครับ บรรยากาศคือดีแท้สันดอก ก็เลยขับแวะเข้ามาชมเบิ่ง ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบใจหลายเด้อแม่เด้อ ขอบใจหลายเด้อน้าเด้อ
ดีมีแฮง
ให้ข้อมูลให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อ
เจ้า
ครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ บ้านน้ำมีนะครับ บ้านอยู่ตีนเขา เวลาไปตักน้ำ น้ำใช้เพิ่นก็ไปตักไกลๆ พุ้นครับ ย่างเป็นกิโล เป็นกิโลพุ้นละเนาะ นี่ครับ บรรยากาศเฮือนหลังเก่าๆ เพิ่นก็ยังอันน่ะคงไว้อยู่เนี่ยครับ เนี่ย แอ้มฝากระแตะนะครับ ก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่ เอา เฮาได้มาผ่านมาบ้านน้ำมี บ้านน้ำมีนะครับ เมืองวีระบุรี เลยแวะเข้ามาเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น เฮาก็สิเดินทางออกไปแล้วครับบัดนี้ ไปกันเด้อพ่อเด้อ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านน้ำมี งั้นเพิ่นก็ แต่เก่าๆก็ยังมี อันนี้สิเป็นศาลากลางบ้านเพิ่นนะครับ มีขอมีอันตีกะล้อสำหรับฮ้องลูกบ้านมาประชุม เฮาก็สิกลับออกไปแล้วครับ เฮาก็สิเดินทางต่อไปเมืองวีระบุรี เส้นทางยังอีกไกลเติบ ครับ ขนาดครับ ทางกับคึกคักแน่ ประมาณนี้แหละครับ บ้านน้ำมีนะครับ ครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นยังลำบากอยู่นะครับ น้ำก็ได้ไปตักไกลๆครับ ไกลเป็นกิโล หม่องตักน้ำกินน้ำใช้เพิ่นก็ได้ เป็นบ้านอยู่ตีนเขา เจาะน้ำก็บ่ได้ดอก เจาะก็เจาะ คันบ่เจาะเลิกก็สิบ่ได้เพิ่นว่า เฮาก็สิเดินทางออกไปสู่ถนนใหญ่ เฮาก็สิ เพื่อสิไปเมืองวีระบุรีต่อนะครับ แวะเข้ามาชมบรรยากาศบ้านเพิ่น